สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายอนุชิตเมืองคงครับ
ดิฉันนางสาวพิภพรรัศมีค่ะ
และดิฉันนางสาวณัฐธิดา พิพงศ์กุลค่ะ
พวกเราเป็นนิสิตสหกิจจากบริษัท GM แอดวานซ์ มีเดีย จำกัดครับ โดยมีอาจารย์ณัฐวดี หงษ์บุญมี อาจารย์ประจำวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอาจารย์ประจำนิเทศครับ โดยบริษัท GM แอดวานซ์ มีเดีย จำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยทวีมิตร 7 ถนนพระราม 9 เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานครครับ และสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026431901 หรืออีเมล support@gmwebsite.com หรือ www.gm.co.th ครับ บริษัท GM แอดวานซ์ มีเดีย จำกัด คือบริษัทรับทำเว็บไซต์ระดับต้นๆของประเทศ ด้วยการรับประกันการติดอันดับการแสดงผลในหน้าแรกของ Google ตั้งแต่เปิดตัวทั้งประสบการณ์ในการจัดทำเว็บไซต์มากมาย รวมถึงทีมโปรแกรมเมอร์มืออาชีพประสบการณ์สูงครับ ไม่เพียงแต่ทำเว็บไซต์ที่สวยงามเท่านั้น GM WEBSITE ยังมุ่งเน้นด้านการใช้งานของผู้ใช้เป็นหลัก เช่น เขียนโปรแกรมให้ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากสำหรับผู้ใช้ทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ทุกการใช้งาน และทุกเบราว์เซอร์ อีกทั้งปัจจุบันเว็บไซต์ต้องสนับสนุนการเข้าถึงจากสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตด้วย โดยมีหลักการคือ รองรับอุปกรณ์ที่หลากหลาย รวดเร็ว ใช้งานง่าย ดีไซน์สวยงาม ซึ่งระยะเวลาในการปฏิบัติงานนะครับ เริ่มต้นปฏิบัติงานสหกิจศึกษาวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 สิ้นสุดการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาในวันที่ 20 มีนา พุทธศักราช 2563 และเวลาเข้าทำงานนะครับ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิการวมทั้งสิ้นเป็นเวลา 4 เดือนครับ โดยมีพนักงานที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงที่คอยดูแล ชื่อนางสาวศิริลักษณ์ นันทเกษตรครับ ตำแหน่งงานครับ Web Support ครับ ในส่วนของงานประจำที่ได้รับมอบหมายนะครับ ส่วนที่1นะครับ ก็คือศึกษาข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงาน ในช่วงแรกๆของการเข้าฝึกงานนะครับ ทางบริษัทได้ให้ศึกษาการทำการตลาดออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์ และกลยุทธ์การตลาดในการทำโปรโมทสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าอีคอมเมิร์ซนั่นเองครับ 2. อัปเดตข้อมูลบนเว็บไซต์ขององค์กรครับ คอยดูแลองค์กรต่างๆ ในส่วนนี้นะครับ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแอดมินนะครับ ในการอัปเดตข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ ที่อยู่ในการดูแลของบริษัทนะครับ ซึ่งมีมากกว่า 800 เว็บไซต์นะครับ อย่างในภาพตัวอย่างนี้นะครับ เป็นภาพเว็บไซต์ที่ทางบริษัทนะครับทำการดูแลอยู่ครับ และ 3 นะครับ ดูแลระบบขององค์กรครับ บางทีครับหากเกิดข้อผิดพลาดของการแสดงผลนะครับ เช่นบางเว็บไซต์แสบภาพเราไม่ขึ้นนะครับ บางเว็บไซต์ไม่มีหมวดหมู่ให้เลือกนะครับ เราต้องทำการคอยสังเกตนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งนะครับแล้วนำไปแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับ เหมือนกับในภาพตัวอย่างนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในการลงข้อมูลไปแล้วแล้วรูปภาพไม่ขึ้นนะครับ เราก็ต้องรายงานทันทีนะครับ เพื่อจะได้แก้ไขต่อไปครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ 4คอยแก้ไขความถูกต้องครับของเว็บไซต์ในองค์กรครับ ในบางครั้งเราต้องทำการเพิ่มลบและแก้ไขข้อมูลตามความต้องการของลูกค้า ที่ลูกค้าได้สั่งเพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับ ว่าต้องการให้ข้อมูลอัปเดตข้อมูลใหม่ๆในเว็บนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของมินิโปรเจกต์ของพวกเรานะคะ จะมีชื่อเว็บไซต์ว่า Social Directory Data System นะคะ เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลสถิติสื่อโซเชียลมีเดียยอดนิยม เนื่องจากบริษัท GM Advanced Media นะคะ เป็นบริษัทด้าน Marketing ออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังทำเว็บไซต์เพื่อให้บริการการขายโฆษณาอีกนะคะ ทั้งนี้บริษัทมีความต้องการให้นิสิตนะคะทำเว็บที่ชื่อว่า Social Directory Data System นะคะ เพื่อให้สามารถรวบรวมชื่อและช่องทางการติดต่อของบุคคลหรือหน่วยงานต่างๆ ได้จากทาง Facebook Fanpage นะคะ Twitter Instagram Google YouTube นะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมและมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะคะ เพื่อให้นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่สนใจ ค้นหากลุ่มเป้าหมายลูกค้า โดยสมัครสมาชิกเพื่อให้เข้ามาในเว็บไซต์นะคะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับองค์กร ในการใช้ประโยชน์จากกลุ่มลูกค้า เพื่อหาเป้าหมายให้กับผลิตภัณฑ์โดยตรง ต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนานะคะ ภาษาที่เราใช้ก็จะมีภาษา PHP CSS และ Bootstrap ค่ะ ในการพัฒนานะคะจะมีเครื่องมือในการพัฒนาด้านซอฟต์แวร์ของพวกเราก็คือ MySQL Visual Studio Code นะคะ และ Web Browser ค่ะ และเครื่องมือที่ใช้ในด้านฮาร์ดแวร์ก็จะมี Notebook Acer แล้วก็ Notebook ASUS ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดโครงสร้างของหน้าเว็บนะคะ เพื่อให้ทราบองค์ประกอบทั้งหมดของเว็บไซต์ค่ะ โดยมีฝั่ง User นะคะ จะมีทั้งหมด 4 หน้าก็คือมีหน้าแรก หน้าสมัครสมาชิก หน้าติดต่อ และก็หน้าล็อกอินค่ะ ส่วนในหน้าของแอดมินนะคะ ก็จะมีหน้าล็อกอิน หน้า Admin Member แล้วก็หน้าแรกของแอดมินค่ะ สามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราได้ออกแบบหน้าเว็บเพจนะคะ แต่ละหน้าเพื่อให้รู้รายละเอียดว่าแต่ละหน้าของเว็บเพจมีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะ โดยหน้านี้นะคะจะเป็นหน้ารายละเอียดของฝั่ง User ค่ะ และในหน้านี้นะคะเป็นหน้าออกแบบฝั่งแอดมินค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ Social Directory Data System หรือระบบจัดเก็บข้อมูลสถิติสื่อโซเชียลมีเดียยอดนิยมนะคะ ในฝั่งของหน้า User ค่ะ โดยในฝั่งของหน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ เมื่อ User เข้ามาในเว็บไซต์ Social Directory Data System นะคะ จะปรากฏหน้าแรกของเว็บไซต์ ให้ User สามารถดูข้อมูลที่เว็บไซต์รวบรวมไว้คร่าวๆได้นะคะ ดังรูปค่ะ จะสามารถกดสมัครได้ทำการล็อกอินได้แล้วทำการติดต่อแอดมินได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าสมัครสมาชิกนะคะ เมื่อ User กดเข้ามาในหน้าสมัครสมาชิกนะคะ จะปรากฏข้อมูลให้ User ทำการกรอกข้อมูล ชื่อ สกุล อายุ เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่าน อีเมล นะคะ เพื่อสมัครสมาชิกค่ะ และหน้าต่อไปก็คือหน้าล็อกอินของ User นะคะ เมื่อ User ทำการกรอกข้อมูลสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว User ก็สามารถกดเข้าไปล็อกอินเพื่อใช้งานเว็บไซต์ได้นะคะ โดยล็อกอินเข้าไปแล้ว User จะสามารถเห็นข้อมูลในเว็บไซต์ที่รวบรวมไว้ได้มากกว่าและก็เยอะขึ้นค่ะ
หน้า Home ของเว็บไซต์นะคะ เป็นหน้าหลักของระบบเมื่อ User ได้ทำการล็อกอินเข้ามาแล้ว ในหน้านี้จะมีปุ่มเมนูมากมายให้ User ได้เลือกกดเข้าไปดูดังรูปนะคะ และ User สามารถหาข้อมูลที่สำคัญสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ User นั้นสนใจที่จะเข้าร่วมทำธุรกิจด้วยค่ะ หน้าติดต่อนะคะ นอกจาก User สามารถดูข้อมูลมากมายในเว็บไซต์ได้แล้ว User ยังจะสามารถฝากข้อมูลของตัวเองไว้เพื่อทำการติดต่อกับทางแอดมินได้อีกด้วยค่ะ ดังรูปนะคะ เพื่อยอมรับในคำติชมจาก User ในการใช้งานเว็บไซต์ และเพื่อให้แอดมินได้นำคำติชมและคำแนะนำมาปรับแก้ไข และพัฒนาเว็บไซต์ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นหน้าเว็บไซต์ Social Directory Data System หรือระบบจัดเก็บข้อมูลสถิติสื่อโซเชียลมีเดียยอดนิยม ทางเราได้ทำขึ้นมานะคะ ในส่วนของฝั่งแอดมินค่ะ หน้าแรกของฝั่งแอดมินก็คือหน้าล็อกอินค่ะ แอดมินต้องทำการล็อกอินก่อนเข้าสู่ระบบทุกครั้ง ดังรูปนะคะ เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวค่ะ ต่อไปเป็นหน้า Home ของฝั่งแอดมินนะคะ เมื่อแอดมินทำการล็อกอินเข้ามาสู่ระบบแล้ว ก็จะเจอหน้าแรกของแอดมิน ซึ่งหน้านี้จะมีข้อมูลต่างๆของเว็บไซต์มากมาย โดยแอดมินสามารถค้นหาข้อมูล เพิ่ม ลบ แก้ไขข้อมูลต่างๆ ได้ตลอดเวลาค่ะ และหน้าสุดท้ายของแอดมินนะคะ คือหน้าเพิ่มผู้ดูแลค่ะ ในหน้าสุดท้ายของแอดมินนั้น แอดมินสามารถเพิ่มผู้ช่วยผู้ดูแลระบบได้ เป็นเหมือนแอดมินสำรอง ที่คอยเข้ามาช่วยดูแลระบบ สามารถเพิ่มเติม แก้ไขข้อมูล และลบข้อมูลได้ตลอดเวลาเหมือนกับแอดมินหลักทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปเป็นผลการศึกษานะคะ จากการสร้างเว็บไซต์ Social Directory Data System หรือระบบจัดเก็บข้อมูลสถิติสื่อโซเชียลมีเดียยอดนิยม ให้กับบริษัท GM Advanced Media จำกัด สามารถสรุปผลการศึกษาได้ดังนี้ 1. การพัฒนาเว็บไซต์นี้ทำให้นิสิตได้ศึกษาโครงสร้าง และหลักการเขียนเว็บไซต์ในรูปแบบของบริษัท GM Advanced Media จำกัดค่ะ 2. ได้สร้างเว็บไซต์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลที่สำคัญที่กำลังเป็นกระแส และเป็นที่นิยมที่สามารถนำข้อมูลมาใช้ในทางการตลาดได้ และยังเป็นช่องทางการติดต่อกับลูกค้าโดยตรงอีกด้วย เพื่อทำให้ผู้ประกอบการได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ ในการทำงานส่วนต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายนั้น มีสิ่งที่ยังไม่ได้เรียนรู้อยู่มาก เช่น เทคนิคการเขียนโค้ดที่โปรแกรมเมอร์ของบริษัทใช้ จึงต้องหาความรู้เพิ่มเติมในขณะการทำงาน หรือหลังจากเสร็จงานแล้วก็ต้องไปถามพี่เลี้ยงเพื่อการค้นหาด้วยตนเองค่ะ ด้านการวางแผนและจัดสรรเวลาในการทำงาน ทำให้งานบางอย่างอาจมีความล่าช้า และส่งผลกระทบต่องานอื่น ๆ และปัญหาในเรื่องการปฏิบัติงานในการฝึกสหกิจครั้งแรก เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่นิสิตฝึกสหกิจได้ลงพื้นที่ทำงานจริงครั้งแรก และอาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญ จึงทำให้ยังไม่มีความคุ้นชินกับการทำงานค่ะ
ข้อเสนอแนะนะครับ บริษัท GM แอดวานซ์ มีเดีย จำกัดนั้นเป็นบริษัทที่มีพนักงานน้อย และมีความเป็นกันเองทำให้ในการทำงานนั้นเป็นไปได้ด้วยความไม่ตึงเครียด และเนื่องจากบริษัทกำลังเติบโตนะครับ จึงมีงานเข้ามาอยู่ตลอดเวลาทำให้ผู้ที่มาทำงานหรือฝึกงานนั้นต้องมีความเตรียมพร้อมในตนเอง ควรมีความรู้พื้นฐานของการเขียนเว็บไซต์ และเรื่องของฐานข้อมูลมาพอสมควรครับ สรุปผลการศึกษานะครับ จากการศึกษาเว็บไซต์ Social Directory Data System นะครับ หรือระบบจัดเก็บข้อมูลสถิติสื่อสารโซเชียลมีเดียยอดนิยมนะครับ ให้กับบริษัท GM แอดวานซ์ มีเดีย จำกัดทำให้ผู้ประกอบการได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นช่องทางการติดต่อกับลูกค้าโดยตรงอีกด้วยครับ และสุดท้ายนะครับ หากกรรมการท่านไหนมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลืมครับ